โทษทีนะ นึกว่าขยะ
ชุดขยะขยะแบบเนี้ยต่อให้เปื้อนนิดเปื้อนหน่อยมันก็คงไม่น่าสนใจอะไรหรอกจ้ะลูก
คุณคะ ชุดของลูกสาวฉันไม่ใช่ชุดขยะ แต่นี่เป็นชุดที่ลูกสาวฉันตั้งใจทำมาเพื่อเข้าประกวด แต่คุณมาทำลายชุดของลูกสาวฉันแบบนี้ คุณจะชดใช้ยังไงคุณจะรับผิดชอบยังไงคะ
ได้ ไปลูกเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะแม่
แม่ มุกจะทำยังไงดีอะแม่